โอเค ไหนๆมันก็มาแล้ว เดี๋ยวต้องสำรวจบ้านหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผมติดเชื้ออยู่ที่ 2.8% เราต้องหาน้ำผึ้งกิน น้ำผึ้งมันได้จากตอไม้ เอ้านี่ไงตอไม้ แต่ไม่ใช่ว่าขุดแล้วจะได้เลยนะ มันมีโอกาส drop อยู่ เราต้องดูก่อนว่าจะได้ไหม ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวหาต่อเรื่อยๆ มันมีให้อยู่แล้ว โอ้ ไขมันสัตว์ เอาไปประกอบเมนูอย่างอื่นได้ด้วยนะ เอาไปทำอาหารได้ แล้วก็คับคบเพลิงได้อยู่เหมือนกัน ขวดเปล่าก็เอาไปตักน้ำ เมล็ดกาแฟก็เอาไป น่าจะเอาไปคั่วแล้วปลูกได้มั้งเนี่ย มันเหมือนมีซอมบี้อยู่ด้านล่างนะ แต่มันขึ้นมาไม่ได้ เอ้ยนี่ไง ไอ้ซอมบี้โทโซอะ ตัวที่มันคาน ไอ้ห้องลับมันอยู่ชั้น2ปะ ไอ้ห้องเก็บ ตรงนี้ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ ทุกบ้าน บ้านทุกหลังเนี่ย มันจะมีห้องลับอยู่นะครับผม ให้เราไปหาดูว่ามันอยู่ตรงไหน หรือว่าบ้านหลังนี้มันมีห้องใต้ดินวะ ถ้าไม่มีก็เราต้องไปแล้วล่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะดึกมาก โอเค ไม่น่ามีนะผมหลังนี้ ห้องลับๆพวกเนี้ย เดี๋ยวขุดตอไม้ก่อน น้ำผึ้งมีไหมเนี่ย ขอสักหน่อยเถอะ ไม่ได้ ไม่เป็นไร หาต่อไป ไอ้ตอไม้พวกนี้มันมีเยอะอยู่ละ หาได้เรื่อยๆ นี่ไงภารกิจใช่ปะ โอเค เรามาทำตามภารกิจนะครับผมของเทรดเดอร์ เพื่อเอาไปแลกของรางวัล ไม่ได้อีก อ่ะ กดรับเลย มันจะมีวงอย่างนี้มาให้นะครับผม อันนี้ผมรับภารกิจ ขุดหาสมบัติ เราขุดไป ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เราต้องพยายามสุ่มหาเรื่อยๆ ปะ วงมันก็จะบีบแคบลงถ้าเกิดเราขุดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นคำใบ้บอกเราว่าตอนนี้เราขุดมาถึงไหนแล้ว โอกาสเจอมันอยู่ตรงไหน แต่ขุดอยู่เนี่ยระวังซอมบี้นะ มันจะเกิดใกล้ๆนะครับ จะมาตุ๋ยเอา นี่แหละ โอเค หยิบปุ๊บแล้วหนีเลย เนี่ยกล่องพวกนี้เราต้องเอาไปส่งนะครับ ตอนนี้ตัวละครผมหิว เดี๋ยวต้องกินก่อน แซนด์วิช ไม่ทำไมกินแล้วเลือดลดวะ มันเป็นของไม่มีคุณภาพนะครับผม แต่เรากินไปก่อนเพราะเรามีแค่นี้ เดี๋ยวต้องกรอกน้ำด้วยเหมือนกัน ถ้าเจอลำธาร เรามีแก้วเปล่า เนี่ยพวกหญ้าพวกนี้เอาไปทำ พวกชาได้นะผม มันจะมีชาแดงกับ ชาสีเหลืองอยู่ ถ้าเจอตอไม้ก็แวะตีซะหน่อย อาจจะได้น้ำผึ้งเอามาแก้โรค ไม่ได้ โอเคตักแล้วได้น้ำเหลืองมา โอ้เลือดน้อยมากเลยเนี่ย เลือดแค่39เองอะแล้วเราไม่มียาด้วยนะเนี่ยเราต้องเลี่ยงการปะทะนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปตีมัน เดี๋ยวซ่อมwooden plank ก่อน แล้วก็มี skill ให้อัพ อันนี้นี่ผมพยายามจะอัพไอ้ขุดนี้อยู่นะครับผมต้องใช้2แต้มอ่ะเก็บไปก่อนแป๊บเดียว เนี่ย trader อยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะครับผม มีไหมเนี่ย น้ำผึ้งมีแต่เบียร์นะครับผมน้ำผึ้งไม่มี
Morning. If you try to say it's a good morning,
อันนี้มันแจกของให้เราเราจะลูกซองนะครับผมเราอยากใช้ลูกซอง
there's the goddamn door.
โอเคขอรับงานเพิ่มนะ เอางานนี้แล้วกันเนี่ย 300เมตรเนี่ยใกล้ๆ
Well, come to think, get moving, jackass.
เนี่ย
This don't pay by the hour.
เอาอยู่ตรงนี้นะผมไม่ไกล เมื่อกี้มันด่าเราแจ็คแอดนะ <laughs> พ่อค้าคนนี้ทำไมมัน ดุอย่างวะ
My shop, my rules. You follow or you fuck off.
น้ำผึ้งไม่มีเลยว่ะ โอ้โหลำบากแล้วอย่างงี้เอ้ยมีหม้อด้วย
Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway.
อ๋อนี่ไงได้เวลหนึ่งมาเวลหนึ่งไม่เอาเราย่อยทิ้ง กระสุนลูกซองมีอยู่21นัดนะครับผมตอนนี้มีเงินอยู่129เรากลับฐานก่อนไหมแล้วก็เอาของไปเก็บ อ๋ออยู่ด้านหลังเองแป๊บเดียวนะผมแป๊บเดียว แต่ตอนนี้เราต้องเลี่ยงการปะทะก่อนเพราะว่าเลือดน้อยมาก โอ้โห อันนี้เหมือนจะยากแล้วเลือดน้อย ทำไมมีรูปหมาด้วยวะแสดงว่าจะมีหมาออกมาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว อย่างนี้ผมปีนขึ้นก่อน หมามันเร็วนะผมเรายิงมันไม่ทันแน่ MP40 เราไม่มีกระสุน เราต้องไปเอากล่อง เดี๋ยวหาหมาก่อน ไม่รู้มันมีหมาจริงไหมถ้ามีหมามันกัดวันช็อตคือเราตายเลยนะ อันนี้เข้าไปไม่ได้ เราต้องเข้าจากทางนี้ แต่ที่ดูมายังไม่เห็นกรงหมาเลยนะ อาจจะยังไม่มีหมาตอนนี้เดี๋ยว หาทางเข้าก่อน เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ มันไม่ได้สปรินต์นะผมแต่มันจ็อก อยู่ในห้องน้ำ เฮ้ยผ้าเอามาก่อน เดี๋ยวจะเอาไป คราฟที่พันแผลนะผมแบนเนต เอาไว้กันถ้าเกิดโดนตบขึ้นมาโหซวยเลย โอ้ยมันไม่ตาย เออ อันนี้เป็นยาแก้ปวดนะผมเพิ่มเลือดได้ สปริงเก็บมา ต้านการมึนงง เอากินก่อนก็ได้มา เพราะว่าเลือดเราน้อยนะผม <laughs> มีแอนิเมชันกินด้วย สวยว่ะ ได้ยินเสียง airdrop มีเครื่องบินมาปล่อยนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปเก็บบ้างละ มันอยู่ใกล้ๆเลยแล้วเนี่ย เนี่ย airdrop อยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห อยู่ตรงนี้ ข้ามเมือง มันไม่ใกล้แล้ว มันไกลเลยครับ เฮ้ย ยาอันนี้ เก็บไว้ก่อน มันจะมีการใช้อยู่นะครับผมว่าต้องใช้ในช่วงเวลาไหน แต่ตอนนี้ผมยังไม่ติดสถานะที่ต้องใช้ยาตัวนี้นะครับ อุ้ย ซอมบี้โดนไฟเผา มียาปฏิชีวนะไหมเนี่ย ติดเชื้อเนี่ย โรงพยาบาลต้องมีสิวะ เห็นในกล่องละ โรงพยาบาลไม่มียาปฏิชีวนะ <laughs> ต้องหาเองนะผม ลำบากแล้วเหมือนกัน โอเค ต่อไม้ ขอให้เจอสักทีเถอะ อันนึงก็ยังดี เอ้ย ได้แล้ว นี่ไง นี่ไง เฮ้ย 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 ผึ้ง ชิบหาย มีผึ้งด้วยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มันตี มันตี ลงน้ำใช่ไหม ต้องลงน้ำใช่ไหม ต้องลงน้ำใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห มันตีถึงใต้น้ำ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันหนีว่ะ เฮ้ย ผึ้งลงมาตีใต้น้ำเป็นไปได้ไงวะ โห <laughs> แต่น่าจะเจ็บหนักอยู่พอสมควรนะผม แต่เราก็ได้น้ำผึ้งมาแล้ว นี่ไง รักษาการติดเชื้อ 5% นะ ตอนนี้เราติดเชื้อ 6.9% ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 2% เราต้องไปหาเพิ่ม อันนี้วัตถุดิบครับรังผึ้งนะผมเก็บไว้ก่อน มา จะได้ไหม ถ้าได้ก็ต้องวิ่งนะครับผม ไม่ได้ <laughs> โอ้โห ตกใจเหมือนกัน ขุดแล้วเจอน้ำผึ้งก็จริงนะครับผม แต่แม่งมีผึ้งสปอนออกมาด้วย อันนี้ครั้งแรกเลยไม่เคยเจอนะครับ อัปเดตใหม่ อัปเดตอย่างนี้เรื่อยๆ texture มันยิ่งสวยดีนะครับผมเกมนี้ แต่โหลด ทรัพยากรค่อนข้างโหดพอสมควร มันเหมือน Minecraft เลย คอมต้องแรงๆนะครับผม โอเคเอาของมาให้ละ
Good afternoon, Jackie. Wipe that smirk off your face. Doing one job doesn't make us pals.
มี ขนมปังกับดินปื น
Got it?
เอานี้ก่อน เอาไปสร้างบ้านนะผม ไอหิน cobble เนี่ย แล้วก็รับงานเพิ่มนะ เอางานที่อยู่ใกล้ที่สุดนะผม ไองานกวาดล้างซอมบี้เนี่ย 381 เมตรใกล้ๆเลย
I got some shit work for a fuck. You better not fuck this up. Or take a look, but don't expect me to hold your hand through it.
แล้วก็ขาย เอาเงินเนี่ยไปแปลเป็นก้อนเงินสีเหลืองนะ มียาไหมเนี่ย เอ้ยน้ำผึ้งนี่ไง 200 เอามา
All that gawking at goods and that's all you buy?
กินอีกนะครับผม ให้รักษา ไม่ให้ติดเชื้อ มีเงินอยู่ 9 โอ้โห 9 เหรียญ
Fine, take a fucking look.
เงินน้อยมาก
If you don't like my food.
เดี๋ยวเราต้องสร้างกล่องไว้ตรงหน้า trader แล้ว เพราะว่า เราบางครั้งเราวิ่งกลับไปบ้านเนี่ย มันจะเสียเวลานะครับผม เราวางของไว้ทีเดียวแล้วค่อยวิ่งมาเก็บนะ อันนี้เหมือนเป็น safe house เป็น outpost ของเรานะครับผม เอาของที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยเก็บไปก่อน อันนี้เอามาทำไมวะเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจ เอาทิ้งไปก่อนนะครับผม ออกมาไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย มาถึงนี่เลยว่ะ ต้องข้ามแม่น้ำมานะครับ ไกลมาก โอเค เริ่มเลย อย่าเจอหมาเลย ไม่อยากเจอหมา <laughs> มันวิ่งเร็วแล้วมันตบแรงด้วย มันกัดนะผม ไม่ใช่ตบ น้ำมัน โอเค เอามา อุ้ย เมล็ด เยี่ยมเลย กระดูกก็เอามา ลูกซองเนี่ยต้องยิงใกล้ๆ มันถึงจะตายนะผม damage มันจะคูณ ไอ้ถังน้ำมันเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเราสามารถยิงให้มันระเบิดได้นะ โอ้เหล็ก เยี่ยม อยากจะเจอปืนสักกระบอกว่ะ หรืออาวุธตีดีๆก็ได้เนี่ย อาวุธตีของเราเนี่ย ไอ้ wooden plank เนี่ย มันค่อนข้างเวล1นะผม ตีค่อนข้างกาก อยากได้อันใหม่มากเลย เอ้ย เบียร์ เบียร์เนี่ยถ้าเกิดกินแล้วมันจะเพิ่ม damage ได้ปะ นี่ไงความเสียหายต่อสู้ อ้าว ต่อสู้ด้วยหมัดเหรอวะ เราต้อง ถือสนับมือต่อยวะ มันถึงจะ damage แรงขึ้น แต่เราเป็นไม้กระบองตีนะผม มันจะไม่บวกไปด้วย ลูกซองยิงอัดที่หน้าอกแม่งไม่ตาย ต้องยิงที่หัว น่ะ มีสะบัดหลบ โอ้ เจอไม้ อาวุธดีๆไม่มีเลยเหรอวะ มีไหมเนี่ย อาวุธไม่มีเลย <laughs> อันนี้ทางออก โอเค ขึ้นไปเอาของ โอ้โห อันนี้ไม่เอา แต่เราได้ bandage มา โอเค bandage ก็ดีนะผม อันนี้เป็นผ้า โอเค ผมลืมบอกไปว่า ผมไปเอา mod character ตัวละครออกนะ พวก mod การ์ตูน มันผิดธีมของเกมนะครับผม มันจะไม่เข้ากับเกม โอเค เราใส่กันดีกว่า นี่ เป็น mod นะครับผม ทำให้เราต้านความหนาวได้ ทนความร้อนได้นะผม โอเค ใส่ไปละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะ มีอาวุธไหม ไม่มี มีแต่พวก เอามาย่อย <laughs> โอเค แล้วก็ไปส่ง quest ที่ trader นะครับผม ทำภารกิจเสร็จแล้ว ช่วงนี้เราทำภารกิจไปก่อนเพื่อหาเงิน แล้วก็หาเงินพวกนี้ไปซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างบ้านนะ เราต้องตั้งตัวก่อน เดี๋ยววันที่7เนี่ย ซอมบี้มันจะบุกมา ตอนนี้วันที่2แล้ว ค่อยๆเล่นไปนะผม เหลือเวลาอีก5วัน <laughs> โอเค มาถึง trader แล้ว แป๊บเดียวไม่ไกล ตัวละครเรามันไม่ได้หนักมาก เราก็วิ่งไว
It's fucking hot out there this afternoon, so didn't we agree your first job is gonna be free?
อยู่ นี่มันด่าเราเนี่ย <laughs> แม่งด่า fucking อุ้ย น้ำ ผึ้ง
Damn,
7.62 นิตยสารครับ
this is all I can spare.
น้ำผึ้งมันให้มาแค่ขวดเดียวนะครับผม แต่กระสุน 7.62 เนี่ย มันให้มา 30 นัด นั้นเราเอากระสุนดีกว่า จำเป็นที่สุด อันนี้ 400 เมตร อ่ะรับไปนะ
I got work to do if you...
ครับผม
Good luck. You better not... I'll sell you food, but don't expect me to cook it for you.
มีอะไรขาย ได้บ้างเนี่ย ยัง ขายไม่ได้นะผม
I'd tell you to go fuck yourself, but you did that when you didn't buy anything.
เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ เอาของไปเก็บใน เอาโพสของเรา เดี๋ยวเราค่อยรวบรวมแล้วเก็บไปที่ฐานนะครับผม ฐานเราก็อยู่ที่โบสถ์ นี่ไง ฝากไว้ก่อน ผ้าเอามาติดตัว <laughs> อันนี้สำคัญอยู่เหมือนกัน อาหารก็กินเลย หิวนะครับผม กินแล้วแม่งล่อซอมบี้ แล้วน้ำเปล่ามากินด้วย เรามีเบียร์นะ เราไม่กินว่ะ มันทำให้มึนนะผม ภาพมันจะเบลอไว้ แต่ว่ามันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ในการต่อยให้แรงขึ้น 300% ซึ่งเราจะไม่ได้ใช้อาวุธต่อยนะผม เราใช้กระบอง กระสุนเหลือ1นัดแล้วนะ โอเครับภารกิจ ทำไมมันอยู่ตรงนี้แล้ว FPS มันตกวะ อาจจะอยู่ใกล้แดนหิมะนะผมมันโหลดฉากอยู่ นี่ถุงมือเอามาเราใส่อยู่ยังวะ โอเคทิ้ง ที่เราใส่อยู่เนี่ยมันเป็นเวล1นะผมแต่อันที่เราได้มันเป็นเวล2ไงเราก็เปลี่ยนอันแล้วก็เอาอันเก่านะไปย่อย ห้องน้ำมักจะมียานะเฮ้ยตะแกรงเรามีแล้วไม่ใช่เหรอวะทิ้งไปก่อนนะผมเราจะเอาแต่หม้อ อุ๊ยโอ้โห ประชิดมากๆ มีไหมเนี่ย อันนี้ที่เย็บแผลนะครับผม กระสุน 5.56 แต่ไม่มีปืน โหได้อีกแล้วเอามาย่อย เอาใส่มอดเพิ่มไม่ได้แล้วว่ะ ใส่ไม่ได้แล้ว อันนี้เพิ่มอะไรเนี่ย HP ต่ำกว่า 50 ฟื้นฟู 1 HP มันเหมาะสำหรับพวกสายตีนะครับผม เฮ้ย โหนอนอยู่เลย หนัง โอเค ทีวียังเปิดอยู่เลยว่ะ แล้วก็กลับไปหา trader นะครับ นี่เปิด ทำไมรูปอักษรเครื่องหมายตกใจมันเป็นสีแดงวะคืออะไรเนี่ย อ๋อขีดจำกัด ทำได้5ครั้งต่อวันนะครับผมแต่ว่าเราสามารถไปปรับในเซิร์ฟได้นะว่าจะทำได้กี่ครั้งอย่างผมไปปรับก่อนก็ได้ให้ทำได้ไม่จำกัดนะครับผม อันนี้ผมเล่นคนเดียวเอาสนุกอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรทั้งนั้นถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัด เพราะว่าเราเล่นด้วยกันเยอะถ้าเกิดปรับเอาไว้ให้ดูเวอร์เกินไปมันจะไม่มีความท้าทาย นี่ผมชอบแอนิเมชันกินอาหารของเกมนี้ว่ะ มันอัปเดตสวย มันมีการแกะกระป๋องแล้วกินด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นแก้วน้ำเนี่ย มันไม่ได้แบบเปิดฝากระปุกแล้วกินนะครับผม มันกินทั้งฝาเลย
Well, I guess I'm gonna have to pay you now that you did it.
เอากระสุนลูกซอง แล้วกันให้มาตั้ง 30นัดแค่นี้แหละ
Don't test my patience.
มีเงินอยู่800นะ ครับผมเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรน่าซื้อบ้าง
It's thinner than your wallet.
ส่วนใหญ่มีแต่ชุดเกราะนะมีปืนไรเฟิลด้วย ยังซื้อไม่ได้ หม้อโอ้โห600เลยว่ะ เดี๋ยวหม้อเนี่ยเราไปหาตามบ้านก็ได้นะเราไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกเดี๋ยวค่อยไปหาตามบ้าน โอเคแค่นี้แหละ
Watch yourself, stranger. I know some fellers that break legs for coin.
อันนี้เป็นทางออกด้านหลังใช่ปะทางออกอยู่นี่ เห็นได้กระสุนลูกซองมา30นัดนะครับผมเราก็โหลดก่อน ตอนนี้เรายังเป็นลูกซองประดิษฐ์อยู่เลย <laughs> ลูกซองกากๆเอาของพวกนี้กลับบ้านละ ถ้าขนไปหมดเลยล่ะ เอาขนไปหมดได้นะครับผมแต่ตัวละครจะหนักมาก น้ำหนักเกินมาตั้ง16โล16อันนะผม16อย่างเนี่ยมันขึ้นตรงนี้บอก บ้านเราอยู่นี่ใช่ใช่แล้ว airdrop มันอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวว่างๆอยากจะวิ่งไปเก็บ น่าจะมีของดี โอ้เหนื่อยมากตัวละครวิ่งโคตรช้าเลยว่ะ เอาเบียร์มากินก่อนก็ได้มา ต้านมึนงง ฟื้นฟู stamina บวก40นะผมอ่ะกินไปเลย เนี่ยป่ะมันกินทั้งฝาและหน้าก็จะเบลอนะแต่แลกมากับ stamina ของเราจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก อันนี้คือผมกด shift วิ่งนะ ดูเด็ก stamina แทบไม่ลดเลยดีเหมือนกันเอาไว้กินยามฉุกเฉินนะ